ผมมั่นใจในคุณตาคุณตาต้องทำได้เฮ้ยไอ้หนุ่มเดี๋ยวฉันไม่อยู่ด้วยนะเว้ยโทษทีครับคุณตามาดูซิว่าเคียวจะสามารถใช้เก็บเกี่ยวเถาวัลย์ได้หรือเปล่าไม่ได้ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการขยายบ้านเว้ยปั๊บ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 อย่าทำร้ายคนแก่นะฉันจะปกป้องคนแก่เองเด็กสตรีคนชราฉันจะปกป้อง คุณตาครับดูแลตัวเองก่อนนะเฮ้ยไม่ดีมั้งไอ้หลานให้มาช่วยกันก่อนเว้ยคุณตาแม่งภาระว่ะอ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าจะปกป้องกูคำพูดคนมันก็เปลี่ยนกันได้ครับใช่ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้ผมมีหนึ่งเมล็ดใช่ไหมหนึ่งเมล็ดของผมนั้นปักแม่งตรงนี้เลยแล้วมาภาวนากันว่าต้นไม้ที่ตัดเนี่ยมันจะให้ผลโอ๊กด้วยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ให้ผลโอ๊กจบเลยผมจะไม่มีต้นไม้อีกต่อไปอย่านะ อ่าต้นไม้โตแล้วทุกคนเฮ้ยไอ้หนุ่มแกอธิษฐานก่อนด้วยแต้มบุญที่ผมช่วยคุณตาเนี่ยขอให้การตัดต้นไม้ของผมในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จด้วยเถิดกลัวว่ะกลัวว่าไม่ได้จริงๆเฮ้ยใจหมาว่าไอ้หนุ่มโคตรป๊อตเลยโธ่คุณตาทำไมต้องว่าผมด้วยเอออยู่กับแรคคูนก็ได้วะเฮ้ยนุชเดี๋ยวเราจะปกป้องนุชเองไม่จริงอะมึงทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละมึงมันก็เป็นแค่สัตว์เลี้ยง มานี่มาไอ้เจ้าซอมบี้ไม่ได้ของดีอะไรเลยแล้วก็ทุกคนสังเกตที่พื้นหญ้าไว้จากตอนแรกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณบริเวณต้นไม้ตอนนี้มันก็ขยายไปเรื่อยๆแล้วเออฉันว่าพวกเราเนี่ยปิดประตูดีเปล่าไม่ได้ครับผมเปิดประตูไว้เพื่อรับแขก เดี๋ยวนะทุกคนผมคิดขึ้นมาได้ว่า จริงๆแล้วเราไม่ต้องมีค้อนเพราะว่าเราใช้พื้นสลามเนี่ยโปะลงไปเพราะว่าผนังเนี่ยปกติมันสามารถคราฟให้เป็นก้อนหินได้อยู่แล้วใช่จริงด้วยโอ้โห อัจฉริยะจีเนียสแค่ใช้บล็อกสลามแทนที่ก็ แล้วเวลาของผมที่เสียไปล่ะสัตว์เลี้ยงที่ได้มาล่ะต้นไม้ที่โตล่ะบ้านที่ทำแล้วล่ะใครจะรับผิดชอบ <laughs> เอาเวลาที่จะมาร้องคำควร มาทำให้ตัวเองดีขึ้นดีกว่า
Oh my god!
ฮยาต้นไม้โตแล้วเว้ย โอเคมาทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มีผลและก็มีสองอัน และได้ไม้มาด้วยเออทำค้อนได้ด้วยนะ แม้แต่กรรมเก่าก็ไม่สามารถเอาชนะความดีของผมในชาตินี้ได้ อันดับแรกทำกองไฟก่อนเลย วางไว้ด้านหลังแล้วกันเนาะปั๊บโอเคเพราะยังไงระยะมันก็ถึงอยู่แล้วก็แบบว่ารวยอะครับผมเออจริงเหรอวะไอ้หนุ่มเออไม่จริงอะ <laughs> กรรมใดเสมอด้วยแรงพยายามไม่มี ความพยายามของผมนั้นมันมากกว่าแรงกรรมที่กระทำมายังตัวผมซะอีก ขอฟาร์มผนังก่อนแล้วกัน และก็มาทำบล็อกหินปึ๊บได้เจ็ด ซึ่งบล็อกหินทำเตาหลอมไม่ได้เหรอวะ โอ้ my god เอ่ออยากได้เตาหลอมอะมันจะมีสลามอมหินมาหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ ปลูกต้นไม้ก่อนแล้วกันตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำเตาหลอมยังไงแต่คิดว่าเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีไอเทมให้ทำแหละโอเคมากลับสู่ภารกิจเดิมนั่นก็คือการขยายบล็อกสลามออกไปเว้ยอืมว่าแต่วันนี้ มันจะไม่มีสลามมาบุกหน่อยเหรอเหงานะรู้ไหมส่วนด้านนี้ผมก็จะวางบล็อกดินสลามอยู่ไหน ถ้าสลามไม่เกิดนี่ผมก็แย่เหมือนกันนะเนี่ยนึกเรามาแล้วขอบใจนะขอบใจที่เธอไม่ทิ้งเรา เย่ต้นไม้โตแล้ว เอาเรียบร้อยโอ้โห ผลโอ๊กสามลูกโอ้โหบุญใดกันเล่าทำให้เราดวงดีขนาดนี้ และได้ไม้มายี่สิบสามด้วยสุดจัดประหลัดเถื่อน ถึงแม้ว่าสัตว์เลี้ยงผมจะไม่กลับมาแต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วก็เอาบล็อกฟางมาสับเปลี่ยนกับก้อนสลามเว้ยซึ่งบล็อกสลามตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้แล้วก็เช็คบ้านเรียบร้อยบ้านหลังนี้เหมาะสมรอ เอ็น พี ซี มาอยู่เย้ไกด์ปรากฏตัวนี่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 ไปรับแขกก่อน ไกด์สวัสดีนะ
เออสวัสดีเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
โอ้ฉันโคตรจะคิดถึงนายเลยว่ะนายแม่งโคตรสำคัญกับฉันสุดๆหาเตาหลอมไม่เจออะไม่ หรือว่าต้องตกปลาวะอยากได้เตาหลอมมาครับหาหินไม่เจอ monster ก็ไม่ค่อยเกิดแล้วด้วย บล็อกสลามก็มีข้อจำกัดอยู่บล็อกสลามไม่ได้สามารถทำได้ทุกอย่างต้นไม้โตตัดดีครับผม เฮ้ยเฮ้ยขอสักลูกหนึ่ง สักลูกหนึ่งไม่มาเลยมันมีโอกาสที่จะแบบไม่ drop ลูกโอ๊กเว้ยคือคิดดูนะถ้าเกิดว่าต้นแรกต้นนั้นอะแล้วผมไม่ได้ลูกโอ๊กอะ ส่วนหินอันน้อยนิดที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างแต่ว่าที่ผมต้องการเลยคือเตาหลอมซึ่งมันจะใช้หินยี่สิบ ไอ้ยา ไอ้บ้า ทำไมแกคิดสั้นแบบนั้นเราเพื่อนโอ้โหรอฉันหน่อยก็ไม่ได้ซอมบี้เจลผมลาก่อนนะแต่ว่าไม่เป็นไรได้เจลมาสองแล้วก็มาทำเก้าอี้กันต่อสำหรับหญ้าตรงนี้แพร่กระจายออกไปเรียบร้อยคิดว่าน่าจะแบบปลูกต้นไม้ได้อยู่นะปกติมันจะเว้นแค่ประมาณสามบล็อกก็ได้แล้วอะเอ้ยเจ้าเสื้อกันฝนส่งมาแล้วทำไมต้นแรกมันไม่โตสักทีวะไม้จะไม่ทันใช้แล้วเนี่ยอ่ามาทำชุดไม้กันดีกว่าเนาะอุ้ยใช้ยี่สิบ ยี่สิบห้าโอ้โหโคตรเปลือง โอ้โหไม้นี่มันคือของพรีเมียมขนาดนี้เลยเหรอบอกตรงๆว่าไม่กล้าใช้อ่าขอซื้อตะข่ายหนึ่งอันแล้วกันเผื่อแบบเจอแมลงตกปลาแบบไม่มีเหยื่อ มาดูกันว่าจะตกปลาได้หรือเปล่าตกปลาไม่มีเหยื่อ แล้วมันจะไปตกปลาได้อย่างไรอยากจะเจอแมลงจังเลยเล่นแบบสกายบล็อกแล้วแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย ต้นไม้ไม่โตเลยแล้ว monster ก็ไม่ค่อยเจอที่ monster ไม่โอ้ โอ้โห พระเจ้าเห็นความดีในตัวผมใช้ตาข่ายจับแมลงตกปลาอ่า ดูสิว่าจะได้หรือเปล่า รออยู่นะ นานเหลือเกิน มันนานจริงๆเฮ้ยต้นไม้โต เฮ้ย น้ำอาจจะน้อยไป โอเคอาจจะต้องปรับปรุงที่ตกปลา
อาเป่ายิงฉุบกูชนะ
ตอนแรกว่าจะแบบปรับปรุงบ้านซะหน่อย แต่ว่าตกปลาไม่ได้แบบเนี้ยคงจะต้องแก้บ่อตกปลาก่อนเว้ย ไม่ไปโอ้ยบักสลามกู โอ้ของยิ่งหายากอยู่ ถ้าอยู่ไกลเกินของมันจะไม่ดูดเข้าตัวเว้ยต้องอยู่ใกล้ๆเข้าไว้เพื่อนทำไรนะ
เอาเราช่วยฟาร์มเจลอะ
ขอบใจมากนะเพื่อนนายนี่มันช่างเป็นคนดีจริงๆเลยอ่าลองวัดระยะกันดูเอ้าต้นสามโตแล้วปึ๊บ ประมาณยี่สิบแล้วก็ด้านบนสิบสามโอเคที่ตกปลาประมาณนี้ได้แน่นอนภารกิจต่อมาคือการปั๊มน้ำนั่นเอง หลังจากที่มี เอ็น พี ซี นี่คือแบบใช้ชีวิตง่ายเลยไม่ต้องไปตบสลามเองละถ้าเกิดว่าคิงสลามเกิดใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมฆ่าคิงสลามได้มันก็จะทำให้มี เอ็น พี ซี มาอยู่ด้วยเว้ยส่วนใหญ่เวลาที่ฆ่าบอสได้แต่ละตัวมักจะมี เอ็น พี ซี มาอยู่เพิ่มแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าทำตามเงื่อนไขได้เงี้ย เอ็น พี ซี ก็จะมาอยู่อย่าง เอ็น พี ซี พยาบาลเงี้ยถ้าเกิดว่ามีเลือดเกินหนึ่งร้อยเขาก็จะมาอยู่สกายบล็อกผมจะไปหาหัวใจจากไหนวะในโหมดนี้ไม่มีทางที่จะแบบเก็บ เอ็น พี ซี ได้ครบทุกตัวปั๊มนานแล้วนะเริ่มเหนื่อยแล้วนะฆ่าซอมบี้ไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยตัว banner ก็มีเพียบเลย นะเก็บ banner ไปก่อนอืม โหได้ปลาซึ่งปลาตัวนี้สามารถ craft อาหารได้เอามาทำไมวะคือผมอยากตกปลาแล้วได้ก้อนหินน่ะเดี๋ยวนะ หนอนยังไม่หมดไปตกปลาต่อสาหร่ายทะเลหนอนหนึ่งตัวโคตรพลิกชีวิตเลย ได้ปลาเออได้กระป๋อง กระป๋องทำอะไรได้บ้างอะ ทำอะไรไม่ได้เลยขยะคือได้ปลามาก็ใช่ว่าจะทำอาหารได้ยังไม่มีหม้อไงแล้วผมก็ไม่คิดจะทำหม้อด้วยเปลืองเอ้ยช่วยกูหน่อยเด้กูตกปลาอยู่มีเห็ดขึ้นด้วยเออเร็ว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 เออสาลาย ดวงโคตรซวยเลยได้เห็ดมาเห็ดจะทำอะไรได้บ้างนอกจากยาเนี่ย ก็ทำได้แค่ยาตอนนี้มีไม้หนึ่งร้อยทำชุดไม้กันดีกว่ามาดูซิว่าโบนัสเซตเนี่ยจะได้อะไรเพิ่มพลังป้องกันหนึ่งโอ้โห จากตอนแรกควรที่จะเป็นสามแต่ว่าตอนนี้ได้โบนัสเซตเพิ่มพลังป้องกันมาหนึ่ง ยังเถื่อนเอ่อเก็บเกี่ยวได้ปะวะไอ้ต้นนี้ลองดูสิ ชึบได้บิงรูทมา อุ้ยนกอ๋อนกบินหนีทำอะไรได้บ้างอะ ส่วนใหญ่จะเป็นยา อ๋อใช่ทุกคน สามารถทำไบโอมสุสานได้แต่ว่าผมจะต้องตายเยอะๆตั้งแต่เล่นมาตายแค่ตัวแรกตอนเปิดคลิปเองถ้าทำไบโอมสุสานมันก็จะมีซอมบี้มาเยอะเว้ย โอเคโอเคก็ได้เดี๋ยวจะทำไบโอมสุสานแต่ว่าไบโอมสุสานมันจะต้องใช้บล็อกดินเพราะว่ามันจะมีดอกไม้ที่ชื่อว่า Abigail Flower เว้ยมันจะเป็นอาวุธสาย summon ทำให้ผมเนี่ยสบายขึ้นโอ้โหเดี๋ยวนะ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  อื้ออื้อ อื้อโอ้ได้สามตัวแล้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 วอื้อ สี่ตัว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยหนอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาหนอนเยอะกว่าต่อมาคือการที่ผมเนี่ยจะต้องตายเฮ้ยผีเสื้อโอ้ยดวงอย่างดีเอาผีเสื้อบินเข้าบ้านแกไม่รอดแล้วเจ้าผีเสื้อ
ปล่อยฉันไปนะมนุษย์
ไม่ปล่อยฉันจะปล่อยแกไปได้อย่างไรรู้แล้วว่าผมจะตายอย่างไงให้เร็วถ้าต่อไปเรื่อยๆจะไปเจอฮาปี้ด้านบนซึ่งผมคิดว่ายังไม่สามารถสู้ได้แน่นอนหลุมศพเอ๋ยจงมาเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนเวลาที่ตายแล้วเงินมันกระจาย ว้าว โอเคมาตอนนี้ผมก็มีหลุมศพค่อนข้างที่จะเยอะละ ปักไว้ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้แล้วก็ปักรัวๆเลยมาเลย อยากจะเจอ monster เยอะๆแบบนี้แหละ ปึ๊บมาเจ้าปลาทองไม่นะ item ประดับกาย เออไม่ได้อยากได้ของประดับกายตอนนี้ ซอมบี้มาเพียบเลยว่ะ มันต้องอย่างนี้สิวะ เออ เอออ่าขอขยายบล็อกไม้ต่อไปแล้วกันค่อยมาเปลี่ยนตอนที่แบบผมมีบล็อกดินเยอะๆแล้วกันตอนนี้ต้องการการ spawn ของ monster จำนวนมาก ชึบ เออ เอ้าหนอนหมดแล้ว เศร้าเลย อุตส่าห์ครับมา นี่มันชุดแฟชั่น
ฉันคือเจ้าสาวซอมบี้ ฉันมาตามหาผัว เธอเป็นผัวให้ฉันได้หรือเปล่า
ไม่เว้ยฉันไม่ยอมเป็นผัวเธอหรอกอื้อใส่ชุดแม่งเลย ของดีมาได้มาจากตอนที่แบบตบเจ้าสาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช้ น่าจะยังไม่พร้อมเก็บไว้ก่อนกล่องสมบัติมันใช้เหล็กแต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบตู้เสื้อผ้าเงี้ยปึ๊บมันไม่ใช้เหล็กเว้ยตู้เสื้อผ้าสลามสามารถเก็บของได้เดี๋ยวนะอยู่ไหนอะ พอคาเล่ฮัลโหล สวัสดีครับขายอะไรบ้างโอ้โห ไม่มีเงินซื้อจะไปไหนก็ไปมึงอะ
ให้ใจเย็นเราขายของถูก
โอเคสำหรับตอนนี้ผมกำลังทำห้องด้านล่างอยู่เปลี่ยนได้หมดนี่ เอาชุดเจ้าสาวออกเออชุดไม้ก็บัง เอาชุดไม้ออกเออนี่ไงเป็นชุดน้ำเงินเว้ยเหมือนว่าดอกอาบิเกลจะไม่ขึ้นมันอาจจะขึ้นยากเดี๋ยวผมเนี่ยมาฟาร์มเอาก้อนดินเพิ่มแล้วกันแล้วก็ใส่บล็อกดินมาแทนปั๊บโอเคน่าจะเรียบร้อยมันต้องมีขึ้นบ้างแหละ อือ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ